สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พัชวีพึ่งน้อยนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลพระพุทธบาท
สาลินีสุดสงวน นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาลพระพุทธบาท
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมานำเสนอการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ โดยอายุครรภ์ที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ที่ออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยคืออายุครรภ์ 12 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ
แต่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่มีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ควรงดการออกกำลังกาย และควรได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนนะคะ 1. ภาวะน้ำเดิน 2. ปากมดลูกเปิด 3. ภาวะรกเกาะผิดที่ 4. ภาวะครรภ์เป็นพิษ 5. ความดันโลหิตสูง และ 6. โรคหัวใจค่ะ
และในระหว่างการออกกำลังกายนะคะหากคุณแม่มีอาการปวดท้องปวดหลังหรือปวดหัวหน่าวมากผิดปกติหายใจติดขัดหายใจลำบากมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะให้หยุดพักออกกำลังกายหากพักและอาการไม่ดีขึ้นควรไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่นะคะ งั้นเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ค่ะ
ท่าที่1การฝึกหายใจ หายใจเข้าลึก4วินาที หายใจออก8วินาที ทำซ้ำ5รอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้า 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 หายใจออก ท่าที่2บริหารรอบคอ หมุนคอเป็นวงกลม 1 2 3กลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะอีก3รอบ1 2 3ท่าที่3หมุนหัวไหล่ หมุนไปด้านหน้า3รอบ 1 2 3หมุนกลับไปด้านหลัง 1 2 3 ท่าต่อไปท่าบิดลำตัวนะคะ บิดลำตัวไปทางด้านซ้าย ยืดอกหันหน้ามองไปทางด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค้างไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 แล้วบิดสลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ บิดไปทางด้านขวา ค้างไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ท่ายืดด้านข้างลำตัว นั่งขัดสมาธิ มือข้างหนึ่งวางกับพื้น อีกข้างหนึ่งยกข้ามศีรษะ ยืดให้ตึงสีข้าง ทำซ้ำ5รอบ 1 2 3 4 5 สลับข้าง 1 2 3 4 5 ท่ายืดสะโพกและต้นขา นั่งพับขาเอามือวางยันไว้ด้านหลัง หายใจเข้าลึกยกสะโพกขึ้น หายใจออกวางสะโพกลง ทำซ้ำ5รอบ 2 3 4 5 ท่ายืดอุ้งเชิงกรานและขาหนีบ นั่งยืดตัวตรงประกบฝ่าเท้าเข้าหากัน แบะเข่าแตะพื้นค้างไว้1นาที ท่ากระดกปลายเท้าขึ้นลง นั่งเหยียดขากระดกปลายเท้าขึ้น ลง ทำซ้ำ5รอบ 1 2 3 4 5 ท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้าง มือวางที่หน้าท้อง สูดหายใจเข้าลึกๆ ยกศีรษะขึ้นพ้นพื้น แขม่วหน้าท้องพร้อมหายใจออกใช้มือดันกล้ามเนื้อหน้าท้อง ทำซ้ำ5รอบ 1 2 3 4 5 ท่าชันเข่าบิดเอว บิดเอวไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 สลับข้าง บิดไปทางด้านขวา 1 2 3 4 5 ทำซ้ำ 5 รอบ ท่าขมิบช่องคลอด นอนหงายชันเข่า นั่งหรือยืน ขมิบช่องคลอดและทวารหนักให้แรงที่สุด ค้างไว้สักครู่แล้วปล่อย ทำซ้ำ อย่างน้อยวันละ 100 ครั้ง 1 2 3 4 5 ท่าโก่งหลัง อยู่ในท่าตั้งคาน สูดหายใจเข้าช้าๆ แขม่วหน้าท้อง หายใจออกพร้อมกับโก่งหลังขึ้น หายใจเข้าหลังตรง ทำซ้ำ5รอบ 1 2 3 4 5 ท่านักรบ ยืนกางขาสองข้าง ปลายเท้าด้านซ้ายชี้ไปด้านข้าง ปลายเท้าด้านขวาชี้มาทางด้านหน้า ย่อเข่าซ้าย กางแขนทั้งสองข้าง หันหน้ามองตามมือซ้าย หายใจเข้า หายใจออก กลับมายืนตรง ทำซ้ำ5รอบ 2 3 4 5และสลับข้าง หายใจเข้า หายใจออก ยืนตรง 1 2 3 4 5
ท่านักรบสอง
กางขาสองข้าง ขาหน้าย่อขาหลังตึง หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกวาดมือลง และสลับข้าง หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก ท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นขาและก้น กางขาออกระดับสะโพก ย่อเข่าลงหย่อนก้นไปทางด้านหลัง ยืดตัวขึ้น 1 ทำซ้ำ5รอบ 2 3 4 5ท่ายืดผ่อนคลายหลัง นั่งพับขา กางขาออกให้พอดีกับหน้าท้อง ก้มตัวไปด้านหน้า ค้างไว้5วินาที 1 2 3 4 5 ยืดตัวขึ้น ทำซ้ำ5รอบ 2 3 4 5 ท่ายืดต้นขาด้านหลัง นั่งเหยียดขา กางขาเท่าที่ได้ ก้มตัวไปทางด้านหน้าค้างไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ยืดตัวขึ้น ทำซ้ำ 5 รอบ ท่าสุดท้าย ท่านอนเพื่อผ่อนคลาย นอนในท่าที่สบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนและขา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ โดยเป็นท่าออกกำลังกายที่ง่ายๆไม่หนักเกินไปนะคะ คุณแม่สามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้าน วันละ 20-30 นาทีต่อวัน 3-4 วันต่อสัปดาห์นะคะ โดยจะช่วยให้คุณแม่มีอารมณ์แจ่มใส คงที่และลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และยิ่งช่วยให้คุณแม่นะคะ สามารถคลอดได้ง่ายด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู งานกายภาพบำบัด โรงพยาบาลพระพุทธบาท สวัสดีค่ะ